ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทุกท่าน กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ในวันนี้นะก็ตรงนะกับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนะพุทธศักราช 2567 ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์กันนะวันสุดท้าย พรุ่งนี้หลายๆคนนะส่วนใหญ่ก็คงไปเริ่มทำงานกันตามปกติ ก็วันนี้บรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็ยังมีเสียงดนตรีอยู่นะเป็นงานบวชนะคน แถวๆหมู่บ้านเนี่ยแหละก็เป็นบรรยากาศธรรมดานะ ของชนบททั่วไปเนี่ยแหละ แต่เราก็อาศัยนะพื้นที่กันตามที่พอจะอยู่กันได้นะอยู่ข้างนอกได้บรรยากาศธรรมชาตินะก็อยู่ มีเสียงดนตรีนิดหน่อยนะอาจจะทำให้การฟังธรรม ยากขึ้นนะอยู่กับจิตใจอยู่กับกายกับใจได้ยากขึ้น ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในการฝึกทางนั้นนะไม่ได้มีอะไรได้ดั่งใจเราตลอดหรอก บางทีเรารู้เนื้อรู้ตัวไปเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า แค่จะเอาให้มันได้ดั่งใจเนี่ยก็ทุกข์แล้วนะ ทีนี้จะไม่ขยับไปมองทุกข์ภายนอกแล้วนะ เราจะอยู่แค่ว่าไอ้ตัวใจเนี่ยที่มันอยากเนี่ยแล้วนะอันนี้แหละตัวทุกข์จริงๆก็ต้องเบื้องต้นก็ต้องค่อยๆคอยสังเกตไปอยู่นะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกายในใจก็ดีเนี่ย เพราะว่าโลกเนี่ยก็ไม่ได้เกิดภายนอกนะโลกมีได้เกิดจากการกระทบทางระบบประสาทสัมผัสเราเนี่ยแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายนะมีใจเข้าไปรับรู้ ใจเข้าไปปรุงต่อนะถ้าจบกันแค่ภายนี้นะภายใน ในกายในใจเราเนี่ยก็ง่าย นะก็อยู่ที่แต่ละคนนะจะฝึกฝน วางรากฐานของจิตใจเนี่ยไว้ได้อย่างมั่นคงขนาดไหน ถ้าอยู่กับเนื้อกับตัวได้ดีจิตใจมีความสงบตั้งมั่นได้ดีเนี่ย ก็จะเรียนรู้นะเรียนรู้ความจริงที่เกิดขึ้นภายในใจในใจ เพราะว่าความทุกข์จริงๆก็ไม่เคยเกิดภายนอกเลย แต่ถ้าไม่ได้มีใจเนี่ยเข้าไปยึดถือเข้าไว้เนี่ย ก็จริงว่าโดยย่อเนี่ย อุปทานขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์เนี่ยก็ไม่ได้เกิดข้างนอกนะ เกิดขึ้นในขันธ์ห้าเนี่ยที่มีอุปทานเราอยู่ เนี่ยก็เรียนรู้ความทุกข์เรียนรู้สัจธรรมความจริงเนี่ยที่เกิดขึ้น ภายในกายในใจเราเนี่ยแหละ ก็อาศัยสติสัมปชัญญะเป็นพื้นนะทำอะไรก็มัน รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาอยู่เสมอเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยก็รู้สึกก้นที่สัมผัสพื้นบ้าง มีลมเย็นมากระทบผิวกายบ้าง มีลมหายใจบ้างหายใจสั้นหายใจยาวก็รับรู้ไปได้ เนี่ยก็เมื่ออยู่กับเนื้อกับตัวได้ดีเนี่ยก็ได้นำธรรมะ ก็เป็นชาดกนะกันเป็นเรื่องเล่านะเป็นประวัติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านที่ได้เคยผ่านมาใน อดีตชาติเนี่ยเป็นชาติก่อนๆซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยของที่เรารู้จักกันเนี่ยท่านก็บำเพ็ญมาในทางด้านปัญญานะ ก็ปัญญาเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ ถ้าพูดให้เราจับต้องได้เนี่ยก็เหมือนทิฏฐิเรามีแบบไหนเนี่ย ชีวิต เราก็จะดำเนินไปแบบนั้นนะ องค์ในอริยมรรคเนี่ยก็เริ่มต้นกันด้วยสัมมาทิฏฐิเนี่ยแหละ มีความเห็นความเข้าใจอันถูกต้องเนี่ย ก็เป็นสำคัญเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่า เราเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้พบสัมมาทิฏฐิกันเลยเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะก็ต้องอาศัยการเพาะบ่มการสั่งสมมาเหมือนกัน พบเจอบ่อยๆพบเจออยู่เนืองๆเนี่ย จิตใจเขาเรียนรู้ได้นะ ฝึกให้เขาคุ้นอยู่กับสิ่งไหนเนี่ยเขาก็อยู่กับสิ่งนั้นได้โดยเป็นปกติ แม้ในฝั่งที่เป็นทิฏฐิเนี่ยอาจจะเป็นไปตรงกันข้ามแล้วกันนะ เป็นไปเพื่อให้ทุกข์มันเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่ามันก็ลอยๆมานะ มันก็ต้องผ่านประสบการณ์มาเหมือนกัน ผ่านประสบการณ์เราลองเอ๊ะเราชอบใจนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ชอบใจแล้วมันไปทำนะมันต้องมีความชอบใจก่อน แม้จะเป็นทิฏฐิเนี่ยอันจะก่อให้เกิดทุกข์ก็ตามเนี่ยแต่ว่าคนเราก็ยังเห็นว่ามันก็ยังมีสุขอยู่ในเรื่องราวอันนั้นอยู่นะ ก็จึงติดใจนะแล้วก็ได้ลงมือกระทำต่อ กลายมาเป็นทิฏฐิเนี่ยเป็นสิ่งที่นำให้ เราเห็นผิดเห็นผิดปุ๊บก็พูดผิด พูดผิดไปก็กระทำผิดไปเนี่ยค่อยๆฝังเป็นรากลึกในจิตใจเนี่ยกลายเป็นอนุสัยตามมาเนี่ยทีละเล็กละน้อย สิ่งเหล่านี้มันอาศัยประสบการณ์เหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันจะเกิดขึ้นมาได้ลอยๆเลยเนี่ย แต่ประสบการณ์นั้นเนี่ยมันก็ค่อยฝังรากลึกไปทีละเล็กละหน่อย ก็กลายมาเป็นอนุสัยโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นแหละ ก็เหมือนว่าเราทำอะไรซ้ำๆมันก็จะคุ้นนะกับการที่ทำซ้ำๆก็เป็นเรื่องราวนะชาดกนะที่อยู่ในหมวดของพระปัญญานะของพระพุทธองค์ท่าน ก็มีเหตุการณ์ในครั้งหนึ่งนะในครั้งนั้น ก็เป็นยุคที่พระเจ้านะพรหมทัตท่านก็ได้เสวยราชสมบัติอยู่ ใน พระนครที่ชื่อว่าพาราณสีนั่นแหละ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์นะท่านก็ได้เกิดเป็น นะกุมารนะชื่อว่าโพธิกุมารเนี่ยก็อยู่ในตระกูลนะอันร่ำรวยนะ มีทรัพย์สินมากเนี่ยก็มีการศึกษาที่ดี นะได้ไปศึกษาอยู่ที่กรุงตักกศิลาเนี่ยแหละ ก็คงเป็นที่ที่นักปราชญ์เนี่ยเขาก็ได้ไปศึกษาร่ำเรียนกัน ก็เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมานะท่านก็ได้กลับมาช่วยงานของตระกูลอยู่ แต่ว่าช่วยงานตระกูลไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็เกิดความเบื่อหน่าย ในการครองเรือนนะก็จึงได้สละเรือนออกมา ออกบวชนะเป็นปริพาชกนะเป็นนักบวชคนหนึ่ง เมื่อดาบสนะท่านนั้นเนี่ยก็ได้อาศัยในการ อยู่ป่าไปเนี่ยอยู่ป่าไปสักระยะหนึ่งนะ ก็ได้เดินทางผ่านมาเนี่ยเพื่อที่จะจำพรรษา ก็ระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยก็มีพระราชาเนี่ยของเมืองเมืองนั้นเนี่ย ได้ไปเจอดาบสผู้นี้พอดีเนี่ย เมื่อพบเจอแล้วก็เห็นอากัปกิริยาเนี่ยมีท่าทีน่าเคารพนะเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็จึงได้นิมนต์นะดาบสผู้นั้นเนี่ยให้เข้ามาจำพรรษาอยู่ในเมืองในพระราชวัง พระราชาก็ได้จัดเป็นพระราชอุทยานไปให้นะเป็นป่าแต่ว่าก็อยู่ในกรุงในเมืองเนี่ยแหละ มีอะไรก็สามารถนำข้าวปลาอาหาร มาถวายท่านได้นะหรือจะนิมนต์เข้าไป ฉันภัตตาหารในวังเนี่ยก็นิมนต์ได้ ดาบสเนี่ยก็อาศัยอยู่ในพระนครเนี่ยแหละก็มา ผ่านไป12ปีด้วยกันนะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ก็พระราชาเขานะปกติเนี่ยท่านก็ได้มีอำมาตย์ที่ทำหน้าที่ นะคอยช่วยดูแลราชการนะหรือเป็นที่ปรึกษากันอยู่5ท่านด้วยกัน ซึ่งแต่ละท่านก็มีชื่อเฉพาะนะ แต่ว่าก่อนที่ถ้าเราเคยได้ยินได้ฟังในเรื่องราวชาดกในเรื่องราวในพระไตรปิฎกก็ตามเนี่ย บางทีก็จะได้ยินชื่อนะที่ชื่อท่านเนี่ย ก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่แสดงคุณลักษณะท่านมากกว่า แต่ชื่อจริงๆแล้วก็มี2ประเภทนะถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎก ก็จะมีชื่อนะที่พ่อแม่เขาได้ตั้งให้นะ ถ้าเราฟังอย่างท่านอุปติสสะนะท่านโกริตะเนี่ยอันนี้ก็เป็นชื่อที่พ่อแม่เขาตั้งให้ แต่ก็มีชื่อที่เขาเรียกกันอยู่นะอย่างเช่นพระสารีบุตรเนี่ยพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเนี่ยก็เป็นบุตรนะของนางสาลีพรามณีเนี่ย ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งแล้วกันนะที่เขาเรียกกันก็จะมีอยู่2ชื่อ เป็นชื่อนะที่พ่อแม่เขาตั้งให้จริงๆนะกับอีกชื่อหนึ่งก็ชื่อที่เรียกกันตามคุณลักษณะ และก็เรียกตามคุณสมบัติของผู้นั้นนะ เนี่ยก็อำมาตย์5ท่านนี้เนี่ย เขาก็ตั้งชื่อกันตามความเห็นทิฏฐิที่ท่านมีนั่นแหละ ก็คนแรกเนี่ยเขาก็มีความเห็นที่ว่า คนจะชั่วคนจะดีได้เนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุอะไรลอยๆมาเลยนะ เหมือนว่าคนจะชั่วเนี่ยเกิดมาชั่วเลยนะคนจะดีเกิดมาก็ดีเลย เรียกว่าไม่มีเหตุนั่นเอง พราหมณ์คนนี้อำมาตย์คนนี้ก็จึงได้ชื่อว่า อเหตุกะวาทีนะ อำมาตย์คนที่สองเนี่ย เขาก็มีความเชื่อ ที่ว่ามีพระเจ้าเนี่ยผู้สร้างโลกนี้มาอยู่แล้วนะ อะไรที่เกิดมาเนี่ยก็เพราะว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งดลบันดาลมาอยู่ ก็จึงได้ชื่อว่า อิสระ วนวาทีเนี่ยก็เห็นมีความเห็นที่ว่า มีพระเจ้าผู้สร้างมาอยู่เกิดมาปุ๊บก็เพราะว่ามีคนสร้างมาเท่านั้นเอง ทิฏฐิที่ตามมาก็เพราะว่ามีผู้บงการมาอยู่แล้ว อำมาตย์คนต่อไปเนี่ย เขาก็เชื่อว่าความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากการกระทำที่เคยกระทำไว้ในอดีตเนี่ยเขาก็จึงได้ชื่อว่า ปุพเพกตวาทีเนี่ยอำมาตย์ เนี่ยก็มีความเห็นแบบนี้นะก็จึงได้ชื่อแบบนี้ เนี่ยอำมาตย์คนที่4เนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่า เมื่อคนเราตายไปเนี่ยก็สูญไปเลยนะตายแล้วก็จบกันเลยไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องมาสืบสาวกันต่อ ก็จึงได้ชื่อว่าอุเฉทวาที และส่วนอำมาตย์คนสุดท้ายเนี่ยอำมาตย์คนที่5เนี่ย เขามีความเชื่อที่ว่าการกระทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าทำแล้วตนเองได้ประโยชน์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะแม้ว่าการกระทำนั้นจะเป็นการฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองก็ตามเนี่ย ก็เป็นทิฏฐิอีกประเภทหนึ่งเนี่ย ก็จึงได้ชื่อว่าขัตตวิชวาทีเนี่ย ก็เป็นอำมาตย์5คนนะที่ทำหน้าที่ช่วยงานพระราชากันอยู่ แต่แต่ละคนนะก็มีทิฏฐิกันที่ต่างออกไปนะเป็นธรรมดาเนี่ยของยุคสมัย ซึ่งทิฏฐิแบบเนี้ยถ้าเรามาย้อนฟังเรื่องราวในสมัยพุทธกาลได้ก็จะเห็นว่าก็มีอยู่นะมีแบบนี้เลยแหละแต่เรื่องราวในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีมากกว่านี้อีกทิฏฐิเนี่ยมีกันมากมายเลย ก็อำมาตย์เหล่านี้เนี่ยก็ได้ทำงานไปนะแต่ด้วยความที่มีทิฏฐิ ที่มักจะเอ็นเอียงไปในทางเห็นแก่ตัวเนี่ย ก็ระหว่างที่ท่านทำหน้าที่นะช่วยพระราชาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่พิจารณาคดีไปทำหน้าที่ช่วยเป็นศาลตัดสินคดีให้กับชาวเมืองชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละ แต่เมื่อด้วยความที่ทิฏฐิแบบเนี้ยท่านก็หาอะไรเข้าตัวอยู่แล้วนะ ก็ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ เห็นแก่ตัวนะเป็นพื้นเนี่ยท่านก็เริ่มที่จะติดสินบนชาวบ้านเขาแล้วนะ มีคดีอะไรนะถ้าชาวบ้านเนี่ยเขาอยากจะให้คดีเนี้ยเอ็นเอียงมาทางฝ่ายของตนเนี่ยให้ตนเองได้ประโยชน์เนี่ย ก็มาติดสินบนกับเหล่าอำมาตย์ทั้ง5นี้บ้าง เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆนะชาวบ้านผู้ที่เขาอยู่กันตามปกติในทำนองคลองธรรมเนี่ย ก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย ก็จึงไปหาดาบสผู้นี้เนี่ยที่ได้จำพรรษาเนี่ยอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเนี่ยราชอุทยาน ก็ขอความช่วยเหลือเนี่ยให้ท่านดาบสเนี่ยผู้ที่เป็นนักบวชเนี่ย มาช่วยทำการตัดสินพิจารณาคดีหน่อยเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันมากนะเพราะว่าได้รับความตัดสินที่มันก็ไม่เป็นธรรมอยู่ ในเมื่อดาบสนะท่านเห็นชาวบ้านเดือดร้อนนะก็มาช่วยตัดสิน เป็นบางครั้งบางคราวนะ ก็ชาวบ้านก็ได้รับความสงบร่มเย็นขึ้นมา ก็ทีนี้เรื่องก็ไปถึงพระราชาท่าน พระราชาท่านก็ได้ทรงทราบแล้วนะว่าเมื่อดาบสผู้นี้เนี่ย ได้อยู่มี อากัปกิริยาที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเนี่ย อีกทั้งยังช่วยเหลือชาวบ้านเขาได้ด้วยเนี่ย ก็จึงขอนิมนต์ท่านเนี่ยให้มาทำหน้าที่เป็นศาล ทำหน้าที่ช่วยตัดสินคดีความให้เกิดความเป็นธรรมแก่ชาวบ้าน แต่ฝ่ายดาบสก็ทำหน้าที่ไป เรื่อยๆนะทำหน้าที่ไปตามปกติท่านเนี่ยนะแต่ด้วยความที่อำมาตย์ทั้ง5เนี่ยก็สูญเสียนะผลประโยชน์ที่ตนเองเคยได้รับมาเนี่ย ก็จึงไปใส่ความนะพระราชา ให้ทราบว่าเนี่ยดาบสผู้นี้เนี่ยจริงๆเขาคิดจะก่อกบฏอยู่นะ แต่ท่านพระราชาเนี่ยได้ยินได้ฟังปุ๊บก็ทรงกริ้วขึ้นมา ก็ด้วยความโกรธนั่นแหละก็จึงค่อยๆนะไม่อุปถากท่านแล้วล่ะก็ค่อยๆลดอาหารไปเรื่อยๆก็ไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ประทานดาบไปเลยเนี่ยให้อำมาตย์ทั้ง5เนี่ย เอาดาบเนี่ยไปประหารดาบสผู้นี้ได้เลยเนี่ย ก็แต่ด้วยความที่ดาบสคนนี้เนี่ย ท่านก็เคยไปฉันภัตตาหารในวังอยู่รับนิมนต์อยู่เรื่อยๆเนี่ย เมื่อคราวที่ท่านได้รับภัตตาหารมาเนี่ย มีอาหารเหลือเนี่ยก็ได้แบ่งปันให้กับสุนัขเนี่ยที่อยู่ในบริเวณพระราชวังไว้ ก็มาถึงวันหนึ่งเนี่ยนะ ก็ในวันที่อำมาตย์ทั้ง5เนี่ย เมื่อได้รับพระราชทานดาบมาเนี่ยก็จะไปประหารดาบสผู้นี้ ก็รออยู่ว่าเมื่อดาบสเข้ามาในวังเนี่ยก็จะใช้ดาบประหารท่าน ก็ระหว่างที่ท่านดาบสได้เดินทางเข้ามาในพระราชวังเนี่ย ก็มีสุนัขตัวหนึ่งนะที่เคยได้รับอาหารจากท่านดาบสไว้เนี่ยก็เป็นสุนัขตัวสีเหลือง ก็ได้มาเห่าไล่นะเห่าไล่ท่านดาบสไว้ไม่เข้าพระราชวังไว้ เมื่อเข้าไม่ได้นะดาบสก็จึงกลับเข้าป่าไป เมื่อกลับเข้าป่าไปเนี่ยก็จึงเห็นโทษภัยแล้วนะได้ทราบข่าวมาว่า ก็ตอนนี้พระราชาเนี่ยก็ได้ กลับมานะหลังจากที่พระราชาก็ได้ความโกรธได้หายไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จึงมีจิตใจที่เป็นปกติเนี่ย ก็ได้นะกลับมา พูดคุยนะมาทราบความจริงจากดาบสว่าเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ก็ได้ทราบว่าก็ตัวท่านดาบสเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปนะ การที่คิดจะก่อกบฏเนี่ยก็ไม่มีเลยก็เป็นเรื่องราวที่มันไม่มีมูลเหตุเนี่ยแหละ ก็เมื่อได้ทราบความจริงแล้วพระราชาก็จึงได้ขอขมาเนี่ย แล้วก็ขอนิมนต์เนี่ยท่านได้มาจำพรรษาอยู่ณในกรุง ในพระราชอุทยานอยู่ที่เดิมเนี่ยแต่ด้วยดาบสก็ได้เห็นโทษภัยแล้วนะว่าถ้าอยู่ในเมืองแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆเนี่ย เรื่องราวปัญหาเนี่ยมันมีมากโทษภัยเนี่ยมันมีมาก ก็จึงตัดสินใจแล้วว่าก็เดี๋ยวตัวดาบสเองเนี่ย ก็จะกลับเข้าป่าไปอยู่ในป่าตามเดิมดีกว่า หลังจากที่อยู่ใน พระนครมาได้12ปีเนี่ยก็ขอกลับเข้าไปอยู่ในป่า ก็เมื่อกลับไปในป่าแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเนี่ยบิณฑบาตตามหมู่บ้านบ้างตามละแวกนั้นบ้าง แต่อำมาตย์เนี่ยทั้ง5คนเนี่ย ก็ไม่ยอมลดละนะความอาฆาตที่มีไว้กับดาบสผู้นี้เนี่ยเพราะว่าตนเองก็เป็นผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์มาก ก็จึงนำเรื่องราวเนี่ยไปยุยงพระราชาอีกว่าณตอนเนี้ย ท่านดาบสเนี่ยก็ได้ทำการนะคบชู้อยู่กับพระราชินี อีกทั้งก็วางแผนเนี่ยจะปลงพระชนชีพพระราชาด้วยเนี่ย ก็ทีนี้แล้วนะ ก็พระราชาก็กั้นความโกรธไว้ไม่อยู่เหมือนกันเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยไปสั่งประหารเลยพระราชินีเนี่ย เมื่อได้ยินแบบนี้เหล่าลูกๆเนี่ยผู้เป็นราชกุมารเนี่ย ก็เกิดความโกรธมาเหมือนกันนะอยู่ๆคนเป็นพ่อเนี่ยจะมาสั่งประหารผู้เป็นแม่ได้ยังไง ก็จึงคิดวางแผนกันอยู่นะลูกๆก็มีพี่น้องกันอยู่4คนเนี่ย ก็พี่น้องทั้ง4เนี่ยก็วางแผนเลยว่าเดี๋ยวจะล้ม ล้างพระราชวงศ์ไปเนี่ยจะฆ่าพ่อไปเลยนะเพราะว่าอยู่ๆก็มาสั่งประหารผู้เป็นแม่ได้เนี่ยโดยที่มันก็ไม่ได้มีมูลมาเลย ในเรื่องราวก็ไปถึงหูท่านดาบสผู้นี้เนี่ย ท่านดาบสท่านก็ปล่อยไว้ไม่ได้เหมือนกันนะเหตุการณ์ชักจะไปกันใหญ่ ก็เบื้องต้นก็กลับมาสั่งสอนในพระราชกุมารอยู่ แต่ว่าท่านทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ถูกนะ เมื่อใจเย็นลงได้แล้วสงบลงได้เนี่ยก็แยกย้ายกันไปพระราชกุมารก็ไม่ได้มีจิตใจ ที่คิดจะไปอาฆาตในพยาบาทผู้เป็นพ่อแล้วล่ะ ก็ปล่อยวางไปก่อน ฝ่ายดาบสผู้นั้นเนี่ยก็ได้กลับไปนั่งในพระราชอุทยานอยู่ในพระนครเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งรออยู่นะระหว่างทางเนี่ยก็ได้รับบิณฑบาตจากชาวบ้านเข้ามา ชาวบ้านเนี่ยก็ได้บิณฑบาตเนี่ยนำเนื้อลิง นำมาทำภัตตาหารถวายเนี่ย เมื่อดาบสได้ทราบนะหลังจากที่ได้ฉันภัตตาหารไป ก็จึงทราบแล้วว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเอาเนื้อลิงมาถวายนี่นะ ก็ทีนี้เห็นว่ามีเนื้อลิงแล้วเนี่ยก็จึงขอบิณฑบาตจากชาวบ้านเขาบ้างว่า นะมีขนของลิงเนี่ยอยู่หรือเปล่านะถ้ามีเนี่ยก็ขอมาหน่อย นะชาวบ้านก็ได้นำเป็นขนของลิงเนี่ยมาถวายให้กับดาบสผู้นี้ เมื่อได้รับขนลิงมาแล้วเนี่ยก็นำการพาดบ่าไว้เนี่ยก็ทำการห่มคลุมไปเลย ไปอยู่ในพระราชอุทยานเนี่ยก็นั่งรอไปอยู่ พอเดี๋ยวก็ทราบแล้วว่าเดี๋ยวพระราชากับเหล่าอำมาตย์เนี่ย จะเดินทางมาหาตัวดาบสท่านเองอยู่แล้วนะ ก็ไปนั่งอยู่ตรงโขดหินเนี่ยแหละแล้วก็เอานำขนลิงเนี่ย ปูลาดไว้เป็นที่นั่งนะก็ไปนั่งประทับอยู่ ก็เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะพระราชาและก็อำมาตย์เนี่ยก็ได้เดินทาง มาหาดาบสผู้นี้จริงๆเนี่ย ก็เมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยก็นั่ง อยู่กันที่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันไป ฝ่ายดาบสเนี่ยก็ออกอุบายนะทำการเนี่ย ลูบขนลิงนะที่ท่านก็ได้นั่งทับอยู่เนี่ย ก็ลูบไปลูบมานะเพื่อที่จะออกอุบายเนี่ยให้พระราชาหรืออำมาตย์เนี่ยเขาได้ตกไปในอุบายนั้น ก็เมื่อลูบไปลูบไปสักระยะหนึ่งเนี่ยฝ่ายพระราชาก็จึงสงสัยนะว่า ณตัวพระดาบสผู้นี้เนี่ย ท่านลูบขนลิงเนี่ยมีเหตุอะไรหรือเปล่า แต่ฝ่ายดาบสก็ได้ตอบกับพระราชาไปว่า นะก็เมื่อเช้าเนี่ยก็มีชาวบ้านนะเขานำเนื้อลิงเนี่ยมาถวาย นำลิงมาถวายแล้วกันนะแต่ตัวนี้ลิงตัวนี้เนี่ยก็มีอุปการะคุณเนี่ยกับตัวดาบสท่านมากเนี่ย ท่านก็จึงตัดสินใจที่จะฆ่าลิงตัวนี้นะแล้วก็นำเนื้อลิงมากิน แต่เมื่อได้ยินแบบนี้เนี่ย ฝ่ายอำมาตย์เนี่ยก็จึงทำการหัวเราะเยาะเย้ยมานะ ว่า เห็นแล้วนะพูดจาถักถางไปเลยนะเป็นดาบสทั้งทีเนี่ยออกบวชมาแล้วนะ จะมาฆ่าลิงเนี่ยเอาประโยชน์กับตนเองเนี่ยมันทำได้ยังไงเนี่ย พูดจาถักถางเยาะเย้ยกันไปเรื่อยๆก็เข้าทางดาบสผู้นี้แล้วนะเพราะว่าในใจเนี่ยท่านดาบสก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นลิงที่ชาวบ้านเขาถวายมา อีกทั้งตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่าลิงตัวนี้ด้วย แต่ก็เป็นการทดสอบทิฏฐิเนี่ยของอำมาตย์ทั้ง5เลยเนี่ย เพราะว่าทิฏฐิความเชื่อเนี่ย มันผิดนะกับสิ่งที่เขากระทำมา ถ้าเขาเชื่อแบบนั้นนะแต่การกระทำที่เขาแสดงออกมาเนี่ย เขาเห็นว่าการกระทำของดาบสผู้นี้เป็นสิ่งที่ผิดเนี่ย เขาก็ทำการเยาะเย้ยถักถางออกมาให้พระราชาได้ฟังเลย แต่ถ้าสาวไปถึงทิฏฐิอันเบื้องต้นเนี่ยที่ อำมาตย์ทั้ง5เขาคิดอยู่เนี่ยมันย้อนแย้งกันนะ เนี่ยดาบสผู้นี้เนี่ยมีปัญญาเห็นเนี่ยก็จึงแสดงท่าทีมาแบบนี้แล้วก็บอกกล่าวไปแบบนี้ พร้อมทั้งทำการเนี่ย เป็นการบอกเหตุบอกผลให้อำมาตย์แต่ละคนเนี่ย ลองนำเรื่องราวไปพินิจพิเคราะห์ดูนะว่า สิ่งเหล่านี้มันย้อนแย้งกับทิฏฐิของท่านหรือเปล่า ก็เป็นการทำการแก้ทิฏฐิไปแล้วกันแต่ว่าไม่ได้แก้ตรงๆนะพูดเรื่องราวให้อำมาตย์เนี่ยเข้าไป รู้สึกสะกิดอยู่ในใจได้ก็สำหรับเรื่องราวอันแรกเนี่ย ก็เป็นทิฏฐิอันแรกที่ทำอำมาตย์ท่านแรกเขามีอยู่เนี่ย เรียกว่าอเหตุกะวาทีเนี่ยก็คือคนจะชั่วได้เนี่ยก็ชั่วมาเลยนะคนจะดีได้ก็ดีมาเลย ก็ถ้าท่านรู้สึกแบบนั้นเนี่ยการที่ เราได้ฆ่าลิงเนี่ย ก็เพราะว่า พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขาได้สร้างเราไว้อยู่แล้วนะมีพระเจ้าสร้าง เราไว้ให้เราเป็นคนดี เราจะฆ่าลิงก็เพราะว่ามันมีเหตุที่สร้างไว้อยู่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการโต้แย้งไปเลยนะว่าถ้าท่านจะมาขำเนี่ยกับเรื่องที่เรากระทำเนี่ยมันก็ไม่ควรนะถ้าท่านเชื่อตามเดิมแบบท่านแบบนี้ ก็เป็นทิฏฐิ ของอำมาตย์คนต่อไปเนี่ย ท่านก็ว่าไว้ว่า ก็ถ้ามีพระเจ้าผู้สร้างอยู่จริงๆนะ การที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถจะฆ่าลิงได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ถูกนะเพราะว่าพระเจ้าผู้สร้างเนี่ย ก็สร้างให้เรามีทิฏฐิแบบนี้อยู่แล้วถ้าทิฏฐิแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ท่านสร้างมาเนี่ยการกระทำของตัวดาบสเองนะก็เป็นสิ่งที่ถูกอยู่แล้วนะตัวท่านก็ไม่ควรที่จะมาหัวเราะเยาะเย้ยพูดจาถักถางกันอยู่แบบนี้ ก็สำหรับอำมาตย์คนต่อไปเนี่ยเขาก็เชื่อว่า กรรมเนี่ย ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาจากการกระทำในอดีต นะฝ่ายดาบสก็ได้พูดไปว่า ก็ถ้า เรื่องของบาปเนี่ยเป็นผลที่เกิดจากการกระทำในอดีตเนี่ย การที่เราได้ฆ่าลิงตัวเนี้ย ก็เพราะมีเหตุที่ว่าลิงตัวเนี้ยก็เลยฆ่าเรามาในครั้งก่อนเนี่ย การที่เราจะฆ่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องบาปอะไรนะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว การที่ท่านจะมามีทิฏฐิที่ว่าตัวเรามากระทำผิดเนี่ยพูดจาถากถางเยาะเย้ยเนี่ย ก็ดูจะไม่สมควรนะมันย้อนแย้งกับทิฏฐิที่ท่านมีอยู่ตอนแรก ก็สำหรับอำมาตย์คนที่4เนี่ยเขาก็มีทิฏฐิที่ว่า เมื่อตายแล้วก็สูญกันไปเลยเนี่ยถ้าท่านจะหัวเราะเยาะเย้ยเนี่ย ก็ไม่สมควรเหมือนกันเพราะว่าการทำบาปเนี่ยมันก็ไม่มีนะ ตายแล้วไปมันก็หายไปเลยเนี่ยมันไม่ต้องมีผู้ใดเข้ามารับบาปอยู่ ก็จึงตกไปนะตกไปอีกท่านหนึ่ง ก็มาถึงคนที่5เนี่ยอำมาตย์คนที่5เขาก็มีทิฏฐิที่ว่าถ้าจะยังประโยชน์เพื่อตนได้เนี่ย แม้การจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ตนเองเพื่อเอาประโยชน์นั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ควรเนี่ย ถ้าทีนี้การฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยก็เป็นกรรมหนักนะ ก็ยังเป็นเรื่องปกติเลยเนี่ยเราจะมาเอาอะไรกับการแค่ฆ่าลิงเนี่ยเพื่อประทังชีวิต เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้วนะ ทีนี้อำมาตย์แต่ละท่านเนี่ยก็ทิฏฐิก็เริ่มสั่นคลอนบ้างนะ ไม่กล้าที่จะโต้แย้งไปอยู่นะเพราะว่า ความเห็นเดิมของตนเนี่ยตั้งไว้แบบนั้นแต่การกระทำเนี่ยมันออกมาอีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็ไม่กล้าที่จะย้อนแย้งดาบสผู้นี้ ก็เมื่อไม่กล้าที่จะย้อนแย้งเนี่ยก็เงียบไปเลยนะ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรแล้วล่ะ ฝ่ายดาบสก็จึงทำการเนี่ยสั่งสอนพระราชาไปอีกว่าแต่ถ้าตัวท่านเนี่ยปล่อยใจเนี่ยให้ ถูกอำมาตย์ผู้นี้เนี่ยทั้ง5คนเนี่ยเขาชักจูงไปได้เนี่ยประชาชนก็จะเดือดร้อนกันอีกมากเลย ตัวผู้ที่เป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องมีจิตใจที่จะเข้มแข็งนะ ตั้งอยู่ในหลักอยู่ในธรรม ก็เมื่อเรื่องราวก็คลี่คลายกันไปได้นะตัวพระราชาก็เห็นแล้วว่าตนเองก็ควรจะมีหลักในการดำเนินชีวิตอยู่ ไม่ปล่อยจิตใจให้ถูกชักจูงเนี่ยด้วยอำมาตย์ทั้ง5นี้ แล้วตัวพระราชกุมารเองเนี่ยก็ได้รับการสั่งสอนที่ดีแล้วนะ ว่าถ้าจะทำผิดไปเนี่ยการฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำอนันตริยกรรมอยู่ เป็นกรรมที่ผลเนี่ย ก็หาที่สุดไม่ได้เลยนะ ก็เรื่องราวทีเนี้ยก็จะค่อยๆขยับเข้ามาแล้วว่า แม้เรื่องราวที่ฟังอยู่เนี่ย สิ่งที่กระทำได้เนี่ย อนันตริยกรรมเนี่ย5อย่างเนี่ย ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฆ่าพระอรหันต์เนี่ยหรือกระทำพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ล่อให้ห่อพระโลหิตหรือทำสังฆเภทเนี่ยทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ย ก็เป็นกรรมอันหนักนะแต่ว่าก็มีสิ่งที่หนักกว่านั้นอยู่ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐินั่นเองนะมีทิฏฐิอันผิดเนี่ย เพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะที่บุคคลนั้นประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิแล้วเนี่ย เบื้องปลายเนี่ยมันหาไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยไว้ผิดเนี่ย ถ้าเริ่มต้นไว้ผิดเนี่ย มันก็ย่อมกระทำผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าสรุปเรื่องราวชาดกขึ้นมาเนี่ยให้เราค่อยๆเห็นมาเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ย เมื่อรวมประชุมชาดกมาได้เนี่ยอำมาตย์ทั้ง5นะที่ได้เคยมีทิฏฐิไว้ผิดอยู่เนี่ย ก็ได้เกิดในครั้งสมัยพุทธกาลเหมือนกัน ก็ได้กลายมาเป็นครูทั้ง5เนี่ย ถ้าในสมัยพุทธกาลก็จะเคยได้ยินว่าก็มีครูทั้ง6อยู่ แต่5คนนั้นเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็น5คนเป็นครูทั้ง5นะที่มีทิฏฐิ อันแปลกไปจากพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นทิฏฐิเฉพาะตนแล้วกันนะ แค่ว่ามันยังไม่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์นั่นเอง ก็เหลือเว้นไว้อีกคนหนึ่งนะท่านอาจารย์สัญชัยเนี่ยที่เคยเป็นอาจารย์ ของท่านอุปติสสะกับท่านพระโกริตะเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในนี้นะก็เหลืออีกท่านหนึ่งเนี่ย ก็ทั้ง5ท่านเนี่ยก็ได้มีทิฏฐิเดิมอยู่นะ แม้เกิดในคราวนั้นกลับมาเกิดในสมัยพุทธกาลอีกก็ยังมีทิฏฐิเดิมอยู่ที่ใกล้เคียงจากเดิมนะ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแบบเป๊ะๆก็สุนัขตัวเหลืองในคราวนั้นเองเนี่ยก็ได้มาเกิดเป็นท่านพระอานนท์นะในครั้งสมัยนี้ก็คอยมีการช่วยเหลือนะ ท่านพระโพธิสัตว์กันอยู่เรื่อยๆนะแล้วว่ามีอุปการะคุณกันมาอยู่เนืองๆฝ่ายโพธิราชกุมารนะที่ได้ออกบวชเป็นดาบสเนี่ย ก็ได้บังเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์นะได้มาตรัสรู้ธรรมในสมัยนี้ นั่นเองนะก็ประชุมเรื่องราวชาดกแล้วกันว่า แม้จะเป็นทิฏฐิอันถูกทิฏฐิอันผิดก็ตามเนี่ย มันค่อยๆสั่งสมกันไว้นะมันไม่ใช่ว่า เราเกิดมาภพชาตินี้เราจะมีทิฏฐิอันถูกต้องทิฏฐิอันผิดเหมือนกัน มันอาศัยเหตุปัจจัยมาเหมือนกันนะค่อยๆทำแต่ว่าค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยนี่แหละ มันสั่งสมสิ่งที่เรียกว่าเป็นอนุสัย ถ้าทำถูกก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นบารมีแล้วกันนะ การที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย สั่งสมสัมมาทิฏฐิเนี่ยค่อยๆมีความเห็นถูกไปทีละเล็กละน้อยเนี่ย ก็ให้เข้าใจไว้ก่อนนะบางทีเนี่ยเพียรไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะ ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรในการปฏิบัติเหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดความย่อท้อขึ้นมาเนี่ยก็ให้ภาคเพียรไปก่อน แม้จะเห็นผิดเนี่ยก็ค่อยๆละไปได้เห็นผิดมันก็เป็นปัญญานะสำหรับคนที่มีทิฏฐิไว้ถูกเนี่ย ถ้ามีทิฏฐิไว้ตรงแต่แรกเนี่ยก็เป็นแหล่งที่จะเพาะบ่มปัญญาเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งนะยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เป็นอะไรที่เรื่องราวชาดกแล้วกันนะเผื่อท่านไหน จะได้แง่มุมในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งแล้วกันนะ เบื้องต้นเนี่ยก็ถ้าดูในอำมาตย์เนี่ยทิฏฐิที่มีตนเองเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็มักจะเห็นแก่ตัวนะ เห็นแก่ตัวเนี่ยมักก็จะกอบโกยประโยชน์เข้าตัว ทีนี้ความทุกข์เนี่ยมันตามมามากนะ จากทิฏฐิที่ว่าเห็นแล้วว่ามีตัวมีตนเนี่ย มีตัวมีตนเมื่อไหร่ก็มีตนเองมาเป็นที่รับนะ รับประโยชน์บ้าง รับความสุขความทุกข์บ้าง ก็เป็นธรรมดาไปนะ แต่ถ้าเป็นทิฏฐิที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนไปเนี่ย ก็ทำอะไรที่มีเหตุเนี่ย ก็มีผลนะ จะมีได้ก็เพราะว่ามีเหตุอยู่ ท่านไม่ได้บอกไปเลยว่า สิ่งนี้มันมี สิ่งนี้มันไม่มีอยู่ตรงๆ ท่านบอกไว้ว่า เมื่อมีเหตุผลก็มีนะ เมื่อหมดเหตุผลมันก็หมดไปเนี่ย เราอยู่กันเท่านี้นะ ธรรมะก็มีอยู่แค่นี้ มีแค่ธรรมะอันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่เท่านี้แหละ เป็นแค่กระแสของความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ถ้าใครเห็นธรรมเหล่านี้ได้เนี่ยก็เห็น ธรรมที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสสอนไว้แล้วนะ ก็ค่อยๆอาศัยในสติสัมปชัญญะเบื้องต้นเนี่ย สังเกตกายสังเกตใจกันทีละเล็กละหน่อยเนี่ยแหละ ก็เป็นเรื่องราวชาดกนะ อันประกอบด้วยปัญญาของพระพุทธองค์ท่านในครั้งนั้น นะเผื่อท่านใดได้ข้อคิดนะในแง่มุมไหนแง่มุมหนึ่งก็ยังดีนะ อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าทิฏฐิอันถูกต้องเนี่ยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย ไม่ได้เกิดมาลอยๆนะ เพียรสร้างกันได้ แม้ว่าเราจะเคยเห็นผิดมาก่อนก็ตาม มันก็ยังสามารถแก้ไขกันได้ ไม่ได้มีอะไรมาลอยๆเหมือนกันนะ สั่งสมเหตุปัจจัยในฟากไหน เหตุปัจจัยที่ได้สั่งสมไว้ก็ย่อมเกิดผลอยู่ดีนะ ในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้